สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องบัวขอบหน้าต่างนะครับ บัวขอบหน้าต่างบนชั้นสองของไม้เฌอร่านะครับ ที่เราติดผนังเฌอร่าเนี่ยนะครับผม เราติดบัวยังไงนะครับพอดีมีน้องทางร้อยเอ็ดนะครับผม ถามนะครับทางไทยสารเรคคอร์ดนะครับผมเลยจะมาอธิบายให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นกรอบ ตัวปิดมุมเฌอร่านะครับผมอันนี้เป็นกรอบตัวปิดมุมนะที่จะทาสีขาวเนี่ยนะครับผม เนี่ยครับอันนี้คือกรอบปิดมุมครอบปิดมุมเฌอร่านะครับขนาดความกว้างก็อยู่เจ็ดเซนนะครับผม อันนี้ก็มีขายตามร้านวัสดุทั่วไปนะครับเอามาปิดมุมเฌอร่าแล้วก็ ตัวที่ลูกศรชี้คือผมจะทำเป็นบัววิ่งรอบนะครับผมที่ทาสีขาวเนี่ยใต้สีส้มเนี่ย จะใช้ แผ่นไม้ระแนงของเฌอร่านะครับผม ตัวนี้ก็เป็นครอบเหมือนกันตัวนี้ครอบปิดมุมนะครับด้านบน ครับ ส่วนตัวบัวเนี่ยเราจะใช้ไม้ระแนงที่เป็นไม้เฌอร่าที่ลบมุมสองอันสองข้างนะครับผม ส่วนที่ลูกศรชี้สีส้มๆนี่คือไม้ เป็นไม้ฝาแบบแบบเป็นแผ่นสองเมตรสี่สิบคูณเมตรยี่สิบเป็นไม้สำเร็จรูปนะครับมีร่องไม้หกมิลนะครับผมคล้ายๆสมาร์ทบอร์ดนะครับแต่ว่ามีร่องนะครับผมเป็นลายเสี้ยนนะครับของเฌอร่า ครับส่วนต่อมาก็จะเป็นบัวขอบหน้าต่างนะครับบัวขอบหน้าต่างเราจะติดทับ บนไม้เฌอร่าอีกทีหนึ่งจะใช้เป็นไม้ระแนงนะครับผมไม้ระแนงเจ็ดเซนครึ่งนะครับวิ่งรอบเข้าสี่ห้าวิ่งรอบหน้าต่างนะครับ เนี่ยที่เราตัดสีขาวๆเนี่ยครับผม เนี่ย จะจะเข้าสี่ห้ามุมแล้วก็วิ่งกรอบเป็นกรอบหน้าต่างไปในตัวนะครับผมกรอบหน้าต่างแล้วก็ด้านในเนี่ยเรามีโครงอยู่แล้วเราก็ยึดกับโครงเลยนะครับ ส่วนด้านล่างอันนี้เอาให้ดูอีกทีนึงอันนี้ คือเราใส่ flashing นะครับ flashing ใต้ไม้เฌอร่าเพื่อกันน้ำเข้าบ้านนะครับผมตลอดแนวเลยนะครับ เนี่ยครับบัวเราก็ติดอย่างนี้เมื่อกี้เลยให้ดูเป็น flashing ไปด้วยนะครับผมว่าติดยังไงพอดียังไม่ได้ทำความทำความสะอาดนะครับหลังคาก็เลยเละๆหน่อยพอดีขึ้นมาดูนะครับ นี่ครับบัวก็คือด้านขอบข้างเราต้องยาด้วยแดบดีๆนะครับผมแล้วก็ทาสีขาวนะครับผม ช่วงขอบข้างเพราะว่าไม่งั้นช่วงไม้เฌอร่าที่ระยะซ้อนของไม้เฌอร่าเราจะเห็นเป็นรูนะครับผม นี่ครับตรงมุมด้านข้างถ้าเรามองเห็นก็จะเป็นอย่างนี้ ภาพจะมัวมัวนิดหนึ่งนะครับผมกล่องเนี่ยครับขอบหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะติดวิ่ง ตัดสีด้วยสีขาวนะครับก็จะดูเด่นที่ผนังเป็นสีเทานะครับผนังเฌอร่านะครับผม เนี่ยครับด้านบนก็จะเป็นสีส้มก็ดู ดีไปอีกแบบนึงนะครับ คือสีเนี่ยสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับอันนี้พอดีสีผมทาลักษณะนี้ก็ดูเด่นดีนะก็เลยเอามาให้ดูนะครับผม หลักๆคือมาให้ดูเรื่องบัวนะครับพอดีน้องมันถามนะครับว่า ทำยังไงนะครับผมจริงๆก็มีหลายท่านที่ทำอย่างนี้นะครับแต่ว่าบางท่านไม่รู้นะครับใช้วัสดุตัวนี้นะครับไม่เปลืองด้วยนะครับไม่แพงด้วย ก็ดูดีนะครับผมก็ดูถ้าดูไกลๆก็จะดูเป็นบัวเลยนะครับเป็นกรอบหน้าต่างนะส่วน เนี่ยครับตัวที่ใช้นะครับเป็นไม้ระแนงประเภทนี้นะครับ เป็นไม้ระแนงไม้เทียมนะครับไม้เจ็ดเซนครึ่งนะครับผม แล้วเราก็มาตัดเอานะครับมาตัดตามกรอบหน้าต่างนะครับว่าความกว้างเท่าไหร่แล้วก็เข้ามุมสี่ห้าแล้วก็โป๊หัวน็อตเอานะครับผม ยึดด้วยโครงไม้ที่อยู่ข้างในข้างขอบหน้าต่างเรานะครับ เราจะเว้นระยะก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะใส่ขอบเลยว่าจะได้ไม่ต้องตัดสีเนี่ย ไม้ที่ลบมุมสองข้างนะครับเป็นไม้ระแนงนะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่แพงนะครับเส้นหนึ่งก็สามสิบห้าบาทสามสิบเจ็ดบาทอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มาทาสีเอานะครับ เพราะถ้าใช้เป็นบัวอย่างอื่นนี่จะหนักอยู่นะครับ อย่างข้างล่างเป็นปูนเราก็ใช้ปูนนะครับเป็นบัวปูนปั้นนะครับผม เนี่ยครับส่วนด้านข้างที่ลูกศรชี้นะเราจะมองเห็นเป็นร่องเป็นร่องเราต้องอุดด้วยแดบแล้วก็ทาสีขาวนะเอาสีขาวทาเก็บนะอันนี้ต้องดีๆนะไม่งั้นพวกจิ้งจกพวก แมลงจะเข้าไปอยู่นะครับผม แล้วก็จะมองเป็นรูโหว่ๆนะครับ หรือไม่ก็ใช้พวกปูนดิ่งเหลืองนะครับยา เนี่ยครับขอบทั้งสองข้างเนี้ยชัดๆนะครับตรงที่ลูกศรชี้นะครับผมก็จะมีเป็นร่องอย่างนี้นะครับรอบเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม สีก็เลือกเอานะครับแล้วแต่ชอบแต่นี้ผนังเป็นสีเทาก็เลยตัดสีขาวก็ดูสวยดีนะครับผม ชอบไม่เหมือนกันนะครับผมสีแล้วแต่ชอบนะครับ เนี่ยครับบัวก็ติดประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ข้างล่างต้องเป็นบัวปูนปั้นนะครับตรงขอบปูนนะครับเราใช้บัวปูนปั้นนะครับผมขนาดเจ็ดเซนนะครับ เนี่ยครับด้านล่างก็ที่ลูกศรชี้ลงก็จะเป็น flashing เอียงไปตาม slope หลังคานะครับ ปีกของ flashing ก็จะฝังเข้าไปในผนังเอาไม้เฌอร่าทับอีกทีนึงครับกันน้ำย้อนเข้านะครับผม ภาพจะดูมัวมัวนิดนึงนะครับ ครับ พอดีเจ้าของงานจะได้ดูด้วยนะครับว่า flashing ระวางยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะติดอลูมิเนียมแล้วผมทำความสะอาดเสร็จแล้วผมก็จะติดอลูมิเนียมเดี๋ยวจะออกมาดูไม่ได้นะครับพอดีมีโอกาสเลยมาให้ดูนะครับเนี่ยครับมุมทั้งสี่ด้านก็จะติดด้วยครอบครอบปิดมุมของเฌอร่านะครับผม เป็นครอบแบบสำเร็จนะครับเดี๋ยวนี้ไม่แพงครับเดี๋ยวนี้ตัวหนึ่งแต่ก่อนตัวสามร้อย เดี๋ยวนี้ตัวหนึ่งก็ไม่ถึงสองร้อยแล้วครับเพราะว่าทำกันหลายเจ้าแล้ว ด้านหลังก็จะเป็น flashing เหมือนกันนะครับผมก็จะฝังไปในผนังเนี่ยเป็นรูปเหมือนตัวตัวดินสอสีดำขีดนะเป็นรูปอย่างนี้เลยครับ ข้างหนึ่งก็ฝังไปในผนังอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นออกไปอย่างนี้นะครับส่วนหน้าความกว้างก็ในมาตรฐานที่ลูกศรชี้ลงประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ น้ำไม่ย้อนเข้าแน่นอนนะครับผม เนี่ยครับพอดี ขึ้นมาดูหลังบ้านนะครับยังไม่ทำความสะอาดนะครับเละๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับด้านข้างก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยรูปเหมือนที่ รูปเหลืองๆนะที่ลูกศรชี้นะครับก็จะทำเหมือนกันนะครับผม เป็นอย่างนี้ ก็เรียก flashing นะครับผมเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ flashing กับ flashing กับครอบข้างเนี่ยคนละอย่างกันนะครับผม flashing ครอบข้างมีสองอย่างนะครับในงานเมทัลชีตนะครับถ้าหลังคาลักษณะนี้นะครับผม เนี่ยครับบัวกรอบหน้าต่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ